ทางเจริญและทางเสื่อมแห่งปัญญา โยคา เว ชายตี ภูริ อโยคา ภูริสังขโย เอตัง เทวทา ปะทัง ยะตะวา ภวายะ วิภวายะ จะ ตถตานัง นิเวเสยยะ ยะถา ภูริ ปวัตตติ ปัญญาย่อมเกิดเพราะการประกอบแล ความสิ้นไปแห่งปัญญาเพราะการไม่ประกอบ บัณฑิตรู้ทางสองแพร่งแห่งความเจริญและความเสื่อมนั่นแล้ว พึงตั้งตนไว้โดยประการที่ปัญญาจะเจริญขึ้นได้ เรื่องพระโปฐิลเถระ ข้อความเบื้องต้น พระศาสดา เมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภพระเถระนามว่าโปฐิละ ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า โยคา เว เป็นต้น รู้มากแต่เอาตัวไม่รอด ดังได้สดับมา พระโปฐิละนั้นเป็นผู้ทรงพระไตรปิฎกในศาสนาของพระพุทธเจ้าเจ็ดพระองค์ บอกธรรมแก่ภิกษุห้าร้อยรูป พระศาสดาทรงดำริว่า ภิกษุนี้ย่อมไม่มีแม้ความคิดว่า เราจักทำการสละออกจากทุกข์แก่ตน เราจักยังเธอให้สังเวช จำเดิมแต่นั้นมา พระองค์ย่อมตรัสกับพระเถระนั้น ในเวลาที่พระเถระมาสู่ที่บำรุงของพระองค์ว่า มาเถิด คุณใบลานเปล่า นั่งเถิด คุณใบลานเปล่า ไปเถิด คุณใบลานเปล่า แม้ในเวลาที่พระเถระลุกไป ก็ตรัสว่า คุณใบลานเปล่าไปแล้ว พระโปฐิละนั้นคิดว่า เราย่อมทรงไว้ซึ่งพระไตรปิฎกพร้อมทั้งอรรถกถา บอกธรรมแก่ภิกษุห้าร้อยรูป ถึงสิบแปดคณะใหญ่ ก็เมื่อเป็นเช่นนั้น พระศาสดายังตรัสเรียกเราเนืองเนืองว่า คุณใบลานเปล่า พระศาสดาตรัสเรียกเราอย่างนี้ เพราะความไม่มีคุณวิเศษ มีฌานเป็นต้นแน่แท้ ท่านมีความสังเวชเกิดขึ้นแล้ว จึงคิดว่า บัดนี้เราจะเข้าไปสู่ป่าแล้วทำสมณธรรม จัดแจงบาตรและจีวรเองทีเดียว ได้ออกไปพร้อมด้วยภิกษุผู้เรียนธรรม แล้วออกไปภายหลังภิกษุทั้งหมดในเวลาใกล้รุ่ง พวกภิกษุนั่งสาธยายอยู่ในบริเวณ ไม่ได้กำหนดท่านว่า อาจารย์ พระเถระไปสิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบโยชน์แล้ว เข้าไปหาภิกษุสามสิบรูป ผู้อยู่ในอาวาสราวป่าแห่งหนึ่ง ไหว้พระสังฆเถระแล้ว กล่าวว่า ท่านผู้เจริญ ขอท่านจงเป็นที่พึ่งของกระผม พระสังฆเถระผู้มีอายุ ท่านเป็นพระธรรมกถึก สิ่งอะไรชื่อว่าอันพวกเราพึงทราบได้ ก็เพราะอาศัยท่าน เหตุไฉนท่านจึงพูดอย่างนี้ พระโปฐิละท่านผู้เจริญ ขอท่านจงอย่าทำอย่างนี้ ขอท่านจงเป็นที่พึ่งของกระผม วิธีขจัดมานะของพระโปฐิละก็พระเถระเหล่านั้นทั้งหมด ล้วนเป็นพระขีณาสพทั้งนั้น ลำดับนั้น พระมหาเถระส่งพระโปฐิละนั้นไปสู่สำนักพระอนุเถระ ด้วยคิดว่าภิกษุนี้มีมานะ เพราะอาศัยการเรียนแท้ แม้พระอนุเถระนั้นก็กล่าวกับพระโปฐิละนั้นอย่างนั้นเหมือนกัน ถึงพระเถระทั้งหมด เมื่อส่งท่านไปโดยทำนองนี้ ก็ส่งไปสู่สำนักของสามเณรผู้มีอายุเจ็ดขวบผู้ใหม่กว่าสามเณรทั้งหมด ซึ่งนั่งทำกรรมคือการเย็บผ้าอยู่ในที่พักกลางวัน พระเถระทั้งหลายนำมานะของท่านออกได้ด้วยอุบายอย่างนี้ พระโปฐิละหมดมานะ พระโปฐิละนั้นมีมานะอันพระเถระทั้งหลายนำออกแล้ว จึงประคองอัญชลีในสำนักของสามเณรแล้วกล่าวว่า ท่านสัตบุรุษ ขอท่านจงเป็นที่พึ่งของผม สามเณร ตายจริง ท่านอาจารย์ ท่านพูดอะไรนั่น ท่านเป็นคนแก่ เป็นพหูสูต เหตุอะไรอะไรพึงเป็นกิจอันผมควรรู้ในสำนักของท่าน พระโปฐิละ ท่านสัตบุรุษ ท่านอย่าทำอย่างนี้ ขอท่านจงเป็นที่พึ่งของผมให้ได้ สามเณร ท่านขอรับ หากท่านจักเป็นผู้อดทนต่อโอวาทได้ไซ ผมจักเป็นที่พึ่งของท่าน พระโปฐิละ ผมเป็นได้ ท่านสัตบุรุษ เมื่อท่านกล่าวว่า จงเข้าไปสู่ไฟ ผมจักเข้าไปแม้สู่ไฟได้ทีเดียว พระโปฐิละปฏิบัติตามคำสั่งสอนของสามเณร ลำดับนั้น สามเณรจึงแสดงสะ สะหนึ่งในที่ไม่ไกล แล้วกล่าวกับท่านว่า ท่านขอรับ ท่านนุ่งห่มตามเดิมนั่นแหละ จงลงไปสู่สะนี้ จริงอยู่ สามเณรนั้น แม้รู้ความที่จีวรสองชั้นซึ่งมีราคามาก อันพระเถระนั้นนุ่งห่มแล้ว เมื่อจะทดลองว่าพระเถระจักเป็นผู้อดทนต่อโอวาทได้ หรือไม่ จึงกล่าวอย่างนั้น แม้พระเถระก็ลงไปด้วยคำ คำเดียวเท่านั้น ลำดับนั้น ในเวลาที่ชายจีวรเปียก สามเณรจึงกล่าวกับท่านว่า มาเถิด ท่านขอรับ แล้วกล่าวกับท่านผู้มายืนอยู่ด้วยคำ คำเดียวเท่านั้นว่า ท่านผู้เจริญ ในจอมปลวกแห่งหนึ่ง มีช่องอยู่หกช่อง ในช่องเหล่านั้น เฮียเข้าไปภายในโดยช่องช่องหนึ่ง บุคคลประสงค์จะจับมัน จึงอุดช่องทั้งห้านอกนี้ ทำลายช่องที่หกแล้ว จึงจับเอาโดยช่องที่มันเข้าไปนั่นเองบรรดาทวารทั้งหก แม้ท่านจงปิดทวารทั้งห้าอย่างนั้นแล้ว จงเริ่มตั้งกรรมนี้ไว้ในมโนทวาร ด้วยในมีประมาณเท่านี้ ความแจ่มแจ้งได้มีแก่ภิกษุผู้เป็นพหูสูต ดุจการลุกโผลงขึ้นแห่งดวงประทีปฉะนั้น พระโปฐิละนั้นกล่าวว่า ท่านสัตบุรุษ คำมีประมาณเท่านี้แหละพอละ แล้วจึงยังลงนักรัชกาย ในกายบังเกิดด้วยธุลี มีในสรีระ ปรารภสมณธรรม ทางเจริญ และทางเสื่อมแห่งปัญญา พระศาสดาประทับนั่งในที่สุดประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบโยชน์เทียว ทอดพระเนตรดูภิกษุนั้นแล้วดำริว่า ภิกษุนั้นเป็นผู้มีปัญญา กว้างขวาง ดุจแผ่นดินด้วยประการใดแล การที่เธอตั้งตนไว้ด้วยประการนั้นนั่นแล ย่อมสมควร แล้วทรงเปล่งพระรัศมีไป ประหนึ่งตรัสอยู่กับภิกษุนั้น ตรัสพระคาถานี้ว่า โยคา เว ชายตี ภูริ อโยคา ภูริสังขโย เอตัง เทปินทุวทา ปะทัง ยัตตวา ภวายะ วิภวายะ จะตถตานัง นิเวเสยปินทุยะ ยะถา ภูริ ปวัฏติ ปัญญาย่อมเกิดเพราะการประกอบแล ความสิ้นไปแห่งปัญญาเพราะการไม่ประกอบ บัณฑิตรู้ทางสองแพร่งแห่งความเจริญ และความเสื่อมนั่นแล้ว พึงตั้งตนไว้โดยประการที่ปัญญาจะเจริญขึ้นได้ เรื่องพระโปฐิลเถระ จบ อรรถกถา ขุททกนิกาย คาถาธรรมบท มรรควรรคที่ ยี่สิบ หน้าต่างที่ ห้าสิบ เรื่องพระโปฐิลเถระ